สัญญาณเตือนจากโลกทิพย์ 5 ลางบอกเหตุรีบเข้าวัดทำบุญก่อนจะประสบกับเคราะห์ร้าย ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ หากว่าคุณเชื่อในลางบอกเหตุบางครั้งสิ่งมองไม่เห็นพยายามสื่อสารกับเราถึงดวงชะตาลิขิตชีวิตบางอย่างว่ากำลังประสบเคราะห์กรรมหากไปทำบุญเสริมบารมีทันเรื่องร้ายกลายเป็นดีและเรื่องหนักอาจเบาลงได้เชื่อไหมว่าวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาคุ้มครองตัวเราพยายามสื่อสารเพื่อเตือนถึงเหตุเลวร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามาทางแก้ในการเตรียมความพร้อมรับมือเรื่องเหล่านี้ก็คือการทำบุญหลายคนมีสัมผัสรับรู้โดยง่ายผ่านลางสังหรณ์สิ่งดลจิตดลใจต่างๆไม่ใช่เรื่องบังเอิญลองสำรวจตัวเราเองดูก่อนว่าเจออะไรร้ายๆเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้มีอะไรบ้างวันนี้เราเตรียมรับมือได้ทันหรือยัง สำหรับสัญญาณเตือนกับ5ลางบอกเหตุเตือนให้เรานั้นรีบทำบุญ 1. เกิดเรื่องจุกจิกในกิจวัตรประจำวัน เช่นเดินในบ้านชนนู่นชนนี่หล่นทั้งวันนั่งทำงานอยู่ดีๆเอามือไปปัดแก้วกาแฟล้มทำกับข้าวอยู่น้ำปลาหล่นแตกอุบัติเหตุเล็กน้อยกับสิ่งคุ้นเคยในชีวิตประจำวันปกติไม่เคยเกิดหากรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นซ้อนในเวลาใกล้กันจงเอาลางสังหรณ์ของเรารับรู้ว่ามีบางอย่างกำลังเตือนอยู่หรือเปล่าว่าในเร็ววันนี้กำลังมีเรื่องร้ายให้หาโอกาสเข้าวัดทำบุญทำทานถวายสังฆทานให้เกิดบุญเข้ามาในชีวิตเป็นเกราะกำบังรับสิ่งเลวร้ายที่คืบคลานเข้ามา 2. ได้ยินเสียงไม่เป็นคำใกล้หูหลายคนเรียกว่าหูแว่วอยู่ดีๆรับรู้เสียงบางอย่างเช่นเสียงฮือเสียงร้องไห้กระซิกกระซิกสั้นๆเสียงฮัมจากลำคอที่ไม่ใช่ลักษณะเป็นคำพูดดังแว่วใกล้หูอย่างชัดเจนส่วนใหญ่เกิดอาการกลัวคิดว่าถูกผีหลอกไปเสียนั่นคือความพยายามรวบรวมพลังงานเพื่อสื่อสารอย่างสุดกำลังของเขาแล้วถ้าสิ่งนั้นเป็นดวงจิตขั้นสูงคงทำอย่างอื่นเช่นเข้าฝันโดยตรงหากรับรู้เสียงบางอย่างโดยมั่นใจว่าอยู่ในที่เงียบไม่มีต้นกำเนิดเสียงอื่นใกล้ตัวเรารีบหาวัดใกล้ตัวมากที่สุดเพื่อสร้างบุญโดยไว 3. วันนั้นอยากจะไปแต่วัด เคยไหม วันดีคืนดี อยากจะไปไหว้พระขึ้นมาเฉยๆ รู้สึกกระวนกระวาย อยากจะไปอย่างไม่มีเหตุผล นึกถึงหลวงพ่อองค์นี้ อยากไปกราบไหว้ให้ได้ เช่นนี้เรียกว่าสิ่งดลใจ และมักมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร มีคนพยายามขัดขวาง วันอื่นสิ ว่างค่อยไป เดือนหน้าก็ได้จิตของคุณต้องหนักแน่น เมื่อเกิดความรู้สึกอยากไปแล้ว ให้รีบไปโดยเร็ว เพื่อทำบุญให้สมหวังตั้งใจ หากช้าตามที่เจ้ากรรมขัดขวาง อาจจะสายเกินไป หากสังเกตก่อนคนเจอเรื่องคอขาดบาดตาย ก่อนหน้าเขาจะบ่นกับคนใกล้ตัวเสมอว่า อยากทำบุญ แต่น่าเสียดาย ไม่มีใครพาเขาไป 4. รู้สึกใจหวิว เย็นวูบ ขนลุก อาการอยู่ดีๆ ขนลุกซู่ มักมาคู่กับอาการใจหวิว รู้สึกตัวเย็นเฉียบ สักพักก็หายเป็นปกติ หากคุณมีความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับ นั่นคือพลังงานบางอย่างกำลังมาสัมผัสคุณโดยตรง แต่เขาบอกอะไรไม่ได้ ทำได้เพียงแผ่กระแสบางอย่าง ให้ตัวคุณรับรู้ เพื่อเตือน เพื่อบอก เพื่อสื่อสารให้ระวังเรื่องใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น และมักจะมากับอาการตามข้อแรก คือเรื่องจุกจิกในกิจวัตรประจำวัน ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด เป็นสิ่งบอกเหตุว่าให้รีบเคลียร์เวลาว่าง เพื่อสร้างบุญโดยเร็ว 5. สัตว์เลี้ยงในบ้านมีอาการแปลก มีพฤติกรรมแตกต่างจากทุกวัน เช่น พยายามห้ามออกจากบ้าน กระโดดงับแข้งงับขา ยืนร้องนอนขวางหน้าประตู ราวกับรู้ว่าหากปล่อยคุณไปจะไม่ได้กลับมา เคล็ดโบราณท่านว่าให้ตั้งจิตถึงพระพุทธรูปในวัดที่ศรัทธา ตั้งมั่นอธิษฐาน ขอให้ท่านคุ้มครอง ระลึกถึงตลอดทางจนถึงวัดที่ตั้งของพระองค์นั้น อะไรก็มาทำอันตรายเราไม่ได้ และให้รีบทำบุญณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นโดยเร็ว แต่ถ้าหากว่าเราแปลสัญญาณนั้นผิด หรือเอาแต่หนีสัญญาณนั้นไปเรื่อยๆ การพยายามเตือน หรือการพยายามส่งสัญญาณเตือนของบางสิ่งบางอย่าง ก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดหากเตือนยังไงก็ไม่สำเร็จ เราอาจจะต้องประสบเคราะห์ที่ใหญ่ จนถึงขั้นเสียหายสูงสุด จนแก้ไขอะไรไม่ได้เลยก็ได้ถ้าเทียบให้เห็นภาพก็เหมือนภาวะโลกร้อน ที่ตอนนี้คนทั้งโลกกำลังตื่นตัว ซึ่งในความจริงแล้ว ธรรมชาติได้ส่งสัญญาณเตือนชาวโลกมาตลอด ผ่านทางปัญหาอากาศผิดปกติ เรื่องช่องโหว่บนชั้นโอโซน การอพยพที่ผิดปกติของสัตว์ต่างๆ หรือการละลายของน้ำแข็งขั้วโลก แต่การที่เราไม่สังเกตกัน หรือมาสังเกตเอาตอนเกือบจะสายไป ก็ทำให้เราต้องรับผลแห่งปัญหาที่สะสมในปัจจุบัน และต้องมาลงมือแก้ในโจทย์ที่ยากกว่าสมัยปัญหาเพิ่งเกิดใหม่ๆตั้งมากมาย เช่นนี้แล้วเราต้องรีบมองเคราะห์และปัญหาอย่างถูกต้องให้เร็วที่สุดเสมอ เมื่อเกิดความทุกข์ใดๆ รีบมองที่หัวข้อก่อนเลยว่ามันคือเรื่องอะไร ตามด้วยการมองย้อนไปว่ามันเกิดจากอะไร ค่อยๆหยิบเหตุและผลมาพิจารณา และตรวจสอบว่าตัวเราสามารถทำอะไรเพื่อแก้ไข และป้องกันไม่ให้มันเกิดเรื่องได้หรือไม่ รีบมองให้ถูกต้องได้แล้ว ไม่ว่าจะเรื่องใด เมื่อทุกข์จงอย่าเสียเวลาไปกับการตีโพยตีพาย หรือแสดงความไม่พอใจ หรือโทษโชคชะตา แต่จงรีบสืบสาวต้นตอที่มาของปัญหา ดูว่าเราทำสิ่งใดผิด หรือดูว่ามันมีเหตุจากอะไร เพื่อเรียนรู้เพิ่มทักษะในการจัดการกับปัญหา ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิตคู่ เรื่องครอบครัว พ่อแม่ลูกเต้า หรือแม้แต่เรื่องในสังคม ในประเทศ จงระลึกไว้เสมอว่า เคราะห์ทุกชนิดไม่ได้มีไว้ให้ทุกข์ แต่มีไว้ให้เราเรียนรู้ มีไว้ให้เราเติบโต และมีไว้ให้เราแสดงพลัง จัดการให้มันกลับมาสู่เส้นทางอันถูกต้องเหมาะสม จงเป็นมิตรกับเคราะห์ ทำเหมือนเคราะห์เป็นเพื่อน เมื่อเขาเดินมาเยี่ยม จงอย่ามองแค่ใบหน้าที่ทะมึงทึง ชวนหงุดหงิด แต่มองให้เห็นถึงคุณค่าสาระที่เขานำติดตัวมาฝากเราด้วย สุดท้ายถ้าหากว่าเชื่อในเรื่องของบุญ การสร้างบุญสะสมไว้ คือสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิต ผ่อนหนักให้เป็นเบา เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี ก่อนจะพบเจอเคราะห์กรรม ลางบอกเหตุจะเป็นสัญญาณเตือน ให้เรารับรู้ผ่านสิ่งต่างๆ ตามที่ได้กล่าวมานี้ ท้ายที่สุดนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ